แขกพากินเนาะมื้อนี้มาเบิ่งอ่า งัวน้อยลอยฟ้าเกือกต้มเนาะผู้ใดบ่เคยเห็น มาเด้อบังเด้อนี่ สำลาสำลาเพิ่นว่า อืม โอ้เบิ่งใหม่เพิ่นก็เป็นตาสะออน นะ มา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  เดี๋ยวจัดสุดใหญ่ๆ นี่นี่นี่ สำลาสำลา โอ้หอนหอนหอมๆเลยหลดเนี่ย คักปันยัง จัดไป เป็นตาแสบเลย มีแต่เสียงขืดรบกวนเด้อมื้อนี้เด้อ มาอยู่กลางอ่า บ่อนเขาเฮ็ดเวียกได้มื้อนี้ได้ มาขุดเสาเฮือน มามามา งัวหน่อยเกือกต้มงัวหน่อยเกือกต้ม งัวหน่อยลอยฝากเกือกต้ม
ไอ้
ต้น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 
ซอยจูหำซอยจูไหม
ซอยจุซอยจุ
อืม
มาจะเป็นพอหรือเนาะ
อืม
<laughs>
อืม
หนาพอหนาแล่นมา
ของผู้ใดก็คือผู้นั้นแหละ
เกือบมาขักเว้ย
อืม
ของแท้เลย
ตูดพักเขามันนี่ล่ะ
คักว่ะ
อืม โอ้มื้อนี้
จะเลยของบักแขกออกมาแห้งข้างอีกนะ
<laughs>
คุณบ่ให้เว้าเด้อ
เอ้ย
คุณใส่แบบ
ไปหมอได้ห้ามหัน
พริกเบิ่งตัวน่ะ
ไปบีบลำลำหัน
คิดจะได้ มันเลยพัดตัวนี้
<laughs> ตัวละ
มียังกันนะ
งัวแหละ
เอา
งัวหน่อยลอยฝา
ลอยฟ้ายัง ไฟมีอยู่บ่น่ะ
<laughs> นี่
โอ้
ปิ้งแบบผมๆหน่อยหนึ่งเด้
ดาด
จะเลย เราเฮ็ดทองอลงเล่นทอลง เล่นทอลงจะได้จุดจะได้จุด เปิดเอาบ่นี่ สิเปิดมองได้ก็เอามองเลย
เห็นบ่น้องแอน
โอ้
น้องแอนยัง
ต่างประเทศแน่ต่างประเทศนะ ไปใช่ดีเนาะ เมื่ออเมริกาวะ
โอ้เกิดมีหน่อยเดียวมันก็มีเนาะ
นี่เลย
มีครบหมดแล้ว
อืม
แซ่บตัว
มาจอก กินหนักตรงนี้
เสียงรถรบกวนนิดหนึ่งเนาะ
น้ำเย็นทำอะไรมาบ่
บ่
เอาคือบ่เอา
เก็บข้อ
เจ้าไว้บ่
เก็บข้อ
คนเจ็บคอไปเอาก็เอาแต่น้ำมาเย็น
โอ้
<laughs> เอานะค้างเนี่ยเถาหน่อยหนึ่ง
ตายแล้ว
จะคัก
น้อยนั่งสวด ชวนกินแต่จู ยันเมามาเนาะ
ไฟมันสินักมันสินัก
แม่นโค่นเจ้า
บ้านก็นักผู้แห้งเบิดซองล่าง
จัดคักคักจัดคักคัก
บ้าน
เอามาตัวนี้ซอยเลยก็ได้เท่า
โจ้น้ำบาดาล นะ
เอาทายในที่ตอนนะ
เออก็บ่ว่าหรอกตัวนั้นน่ะมันก็ได้อยู่หรอก
ทายให้ในที่
เอ่อยังก็ มาหน่อยลอยฝากเกือกต้ม
ได้
โอ้
เอาหน่อยในสอนอาหารจะกันซีซี
เออมาหน่อยลอยฝากเกือกต้มเนี่ย
ค้าได้ไง
สุดยอด
เจอกับบักต้นแห่งหนาวได้เจ้า
เออ มามาเบิ่งเบิ่งใหม่เพิ่นปิ่งเบิ่งใหม่เพิ่นปิ่ง
ถ้าจะเจอบักต้นจะสิหนาวก็บอก
อืม
เดี๋ยวอันเฮ็ดเวียกหยังฮะ ฮะ
เท้าจับหน่อย จับจับเอาเขาสิถอดใหม่เออ ปาโธ่
นี่ละ
นี่ละนี่ละ
เขาท่าว่าแม่นจอดเหือพุ่นนะ
มา
หมอต้นก็มาเฮ็ดเวียกกันได้มื้อนี้ได้
อืม
เนี่ย อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าพอ
จัด
เฮ้ย
บ่แม่นดอก อันนี้อยู่สวน
ของข้อได้เพิ่นได้นี่
เอา
โอ้ยาโย
โอ้
โอ้
ใช้ข้อดุนไม้ได้นี่พี่น้อง
ใส่ข้อรุ่นใหม่เหรอ
คุณจะเบิ่ง
ของข้อต้นพุ่น โอ้
ใส่ข้อบักต้นได้นี่
อืม
โดนแสนสาวพุ่นได้ได้ปี ดึง นะเขาท่าว่าแขก เต็มคาราเบลคือเก่าโดด
ป่งเลยครับ
ท่านบ่ลงมื้อนี้ครับบาปเราปนเบียร์ปาน
อืม มาเลยเก้า
บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดไปหาเฮ็ดเวียกพุ่นนะ พุ่นไปเฮ็ดเวียกพุ่น
มาเดี๋ยวก็ต้องใส่ละเอ้า
ไปเลยพุ่นขุดคุ้มเลย
มา
ขุดคุ้มเลย
แล้ว
ไปขุดคุ้มพุ่น ฮะ มันสิซีมได้กินอย่างเดียวโลดเด้
จัด
อืม
นะมีก็กินบ่มีก็กิน
โอ้ย
มีกินบ่มีก็กินเฮือนนี่วะ
ถูกก็มีกินคือเก่า
อืม
อืม
ไปไปเขาก็
อืม
ใส่แต่สามตอนเท่านั้นน่ะ
โอ้ยสี่แปดสี่เพนเท่านั้นได้
อืมขอ
ย้อน
ปิดที่ปิดที่
อืม
โอ้
อืม
โอ้
คัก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 ตัวนี้ นี่เด้อคักเด้อพี่น้องเด้อ
เอาเบิ่ง
จัดไปเลย
ยื่นกิน
อืม มาแบบทหารวะนะ
อ้อแจ๋ว
อืม
จังสี่รอด
อืม
เต็มคาราเบล
สุดยอดสุดยอดสุดยอดคักคักมัน
อืม
เต็มคาราเบลรอด แซ่บคือเก่าพี่น้องจุคือเก่า
ฟันคัก
สิได้เลี้ยงงัวเป็นอันสามสี่ขอกกัน
อืมไปป่งมาหันแล้ว
อืม มันนั่นน่าจะขับนึง ซีมซื่อๆดอกพี่น้อง มาเพาะเพิ่นอยู่ไห้อยู่หน้านี่แหละโอ้ยสำลา ครับหนุ่มๆมาสั่นมาแขกมาทางนี้ โอ้ยส่วนแก้วพี่น้อง
รัดรัด อืม อืม
แก้วหน่อย
น้องเราเขาพอมีแบบว่า
อืม
อ่าโต
อืม
สุดยอดสุดยอด อ๋อพี่น้องเอ้ยมาเก่าอุ่นแบบอุ่นๆ
มาคือแสบกว่าถูกเทือเนาะ
อืมคักเลย
อ่ะเออมัน
อืม ฉีดมันใหม่ปะเจ้าเว้ย
แม่น
เนาะ
นี่สีแดงแดงว่ะ
อืม ฉีดมันคักเนาะ
ก็คักกว่าตรงมือ
เออ
ก็เอาขึ้นเคียงหล่นนะนี่
อืม
กินมันมันต่ำห้ำตรงอะไร อาจารย์ออดได้นี่
ขาขามาได้เถื่อยังบ่ทันนี่คักปานนี้ได้
เห็นปะ
โอ้ยจะเห็ดนักได้นะเว้ย
อืมนะ
โอ้ย
ขมือน้ำนี่น้ำอะไรนี่
ยังกี่ได้ไงซอยเนี่ยเว้ย
จะกินคนเดียวเหรอ
ขมือ
เออ
ขมือน้ำนี่น้ำอะไรนี่ว่าไอ้นี่ขมือน้ำนี่คุยเราได้นี่นี่ว่าเพิ่นเดินน้ำ โอ้ยเพิ่นสิมาหน้าดอกแต่เพิ่นจังได๋เพิ่นก็ได้เนาะ
ซอยกันเนี่ยจังหน่อยเนาะ
ใส่เป็นบาท
ไอ้สินำเบิดหันโหโต
สดน้ำมันไหม้
ปวดที่เนาะ
อืม
เพิ่นสิเรียนเรียนนี้ป้ากันได้เนาะ
บ่แลนนี้ดอก จะมันสิตีกลับหั่น
อืม
<laughs> อืมตัวนี้คักเว้ยหยอมันเว้ย ต้นเอาบ่ต้น
พี่น้อง
มาหานี่บ่สนหยังเว้ย
ตับหวานตับหวาน
เอ้ย
บ่สอบ่สนอีก
อืม
อืม
ไม่สอบ
โอ้ยอืม นี่แซ่บๆ อืม
อืม
ยินให้บักต้นเนี่ย เออ หมอใช่ว่าเออ กินบ่ลูกบ่ จะได้กินบ่ กินอาแขกบ่
มาต้น
นี่โอเคมา
อืม
กินนี่นี่กับเมามืออื่น ว่าผ้าบาเด้อพี่น้อง
แมนคัก
อืมนางเสตตัดนางหายใส่กันซีซีเพิ่นน่ะเอามืออื่นเช้า
เดี๋ยวเบี้ยกูโดด
อืม กินเลย
กินมื้อนี้มื้ออื่นเมา
มื้อนี้เพิ่นบ่เมา
เออ
นั่งกินอยู่สามมื้อก็ได้มื้ออื่นน่ะแม่นเมาโลดบ่แม่น
เอ้า เอ้าหมอตุน
อื
ข้าวอะไร
ขากไว้เนาะ
แซ่บแซ่บ
กินเนี่ยมันมันต้องเราขาวเลย
ข่าวเนาะ ข่าวเดียวเบิร์ด
อืม ข้าว
เอาขาวเฮ็ด โอ้ยไปดองบ่ได้ดองบ่ได้
อืม มันจะเผ็ดอยู่เหรอ
เดี๋ยวแขกได้ไป
อืม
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 อืม นั่งไปเฝ้าห่านแม่งไปผูกแขนเขา เลี้ยงให้มึงไปงานซะกูบ่ไปได้เมาละ ส่วนวัฒนธรรม
มักเติบแล้วว่าซั่น
หึ
มักเติบแล้วเขาเป็นเนี่ย
ว่า อยู่เฮือนสิบบัตร จะได้เท่าเอ้ย <laughs> บ่จักละ
อืม
ก็ได้ขอพัฒนาไม่ใหญ่กันนะวัดเลย
เฮามัน คนกว้างขวางจะเสียใจเนาะ หมู่กว้างหลายแหละ
ที่หมูที่เฮา
อืม
เฮามีแต่ลูกชาย
เดี๋ยวเลยเด้
อืม
โอ้มองไพ่มองป่าวะเนี่ย
ฮะ เออ
เนาะ
เอื้อยได้บ่คือหนองวะ
เอื่อยเด้อ เอื่อยเด้
เอื้อยว่าเป็นแม่ห่างไหน
อืม
มองป่าข่อยเด้
นี่ไงเป็นน้องผู้ชาย
โอ้
เป็นเอื่อยไพ่
ห้วยห้วยห้วย
มองลูกมองลูก
ตายแววแต่เช้าแท้
สอยแล้วเนาะ
อืม
โอ้โห นี่สิหาเฮ็ดได้
มึงมีดวงไอ้ตด
เป็นจะไปอยู่เฮือนกับพ่อล่ะ
กินแต่เบียร์น้ำกูกับพ่อแล้วมึงอย่าไปหายา
เสียเป็นจะไปอยู่เฮือนยังพ่อแล้วตอนนี้หวานว่ะ บอกแขกเอ้ยหวานเลยดิ
แซ่บเนาะ
แซ่บดีๆบอกแขกกินยำไหนแซ่บยำเนาะมันยามเพิ่นน่ะนะจักเทื่อ
มามา ยามนี้
มาก็ว่าอัน
คุ้มเท่าไรปัญหาเพิ่น ฮะ บ่แก
แปดคลิป
ที่บ่
ข้าว ไม่เห็นนะ เมื่อแสนตาขวดดินลงขึ้น สีเลย
จัดไป
ไอ้ตัวเล็กยานะกินอิ่มพ่อ
อืม
มาโลดเนี่ย
สวัสดีลงชื่อ
มาสวน
ใจแล้วสุดไปแห่งนี้จ่อย
ฟังเศร้าแล้วก่อนจะกวดมาว่ะ
อืม ฟังได้เลยนะจังหัวเนาะ
ว้าปวดได้ดิน เกี่ยวเบียร์แล้วคูบลงผับผับผับโลด
สุดจะได้
มันเข็มมันไกลตาแตกคนที่
เฮ็ดจะได้ก็เฮ็ดได้
ไปเฮ็ดจนแสนโง่
โอ้
ป้าสีอ่อนเลยเนาะ
หนุ่มมี
นุ่มขนาด
หัวไอ้
ว่า เบิ่งแดงยังตังอยู่
เครื่องบานน่ะ ประมาณนั้นช่วงหลัง อืม
เอาบ่ต้น
บานนี่สิ
เอาบ่จักตอนนี่มึงจัดให้บ่ต้น
ไม่จักมื้อนี้บ่จัก
เอาต้นกันจักตอนมึง เอาบ่นี่ บ่กินน้ำใหม่กินตัวนี้พี่
ย่านเด้อ
เอาบ่
แกงมันเทียน
เอาโมนี่ เอาจัดไป เอา
เอาอาจารย์ต้น
จำแก้วจำแก้วไว้ จำแก้ว มาจำแก้วเออ
เออ
งานงานเดินสองนั่นแหละเนาะ
นี่ซอยจุ
ก็จุเบิ้ง
เขามาจัดอะไรได้ฮะ เขามาจัดทาง
เอาบ่เอา
เขาบอกอยู่กับมันจัด
เป็นงานยังมึง
เจ้าไหน
ยังเนาะ
เอาไปเสาเนาะ
เออเอา ว่า สองข่อยบ่ได้เจ้า
อาปากอาปากมา
อืม นี่นะ มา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  ซอยจูได้นี่
อีกแล้วเนี่ย
มามามาก่อนมาก่อนโอ้ย
เฮ็ดกันนี่แหละ
มาก่อนนี่
ว่าไปเถอะบ้าง
เดียว
มาเด้อมาเด้อ
เออสองข้ามกับยานะดีดีใจ มามามา
กันขึ้นมานี่บ่มีหยังดอกขึ้นมาเตียง
กินอย่างเดียว
กินลูกเดียวแล้วขึ้นมานี่
มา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 
จุวะ สักบาทบ่ โอ้ยยาน
มีใครอยู่เฮือนบ่
ไปขุบแจวได้
แม่มากินข้าวบ่
เมื่อมาจอดได้
เจ้าก็ยาแล้วห้องมันเรามีเมียเนาะ
แดงแท้แล้ววะ
เนี่ย
มาเด้อมาเด้อ
กินข้าวมา
เดี๋ยวมาเดี๋ยวดิ
นี่จะได้กี่เขาเนาะ
หายอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว กินมันหรอวะ นี่
อ๋อสำราญ
อ่าบ่กินน้องบ่กินน้องกินมา
ถือคุ้มอันนั้นไม่ได้ลุ้มเดียวมา นั่น ฮะ
เดี๋ยวหมูขาตัวนึง แล้วนี่ก็พอดีไปเอาหมูตัวนึง
บอกเขากันไปเอาหมูมาขายนี่นี่ดู กินแม้ไม่เคยสอดแจง ไปเอาเบียร์มาให้อีก หามเนาะ
ใส่น้ำก่อนก่อนหนึ่งเด้อเอา อันแรกอยากเอามา ไข่แต่มันนั่นวะ
กินเศร้าแล้วนะ
ฮะ แม่น
เอาซ้ำแล้วแม่ของพวกเจ้าเนี่ย
แม่น
แม่เฒ่า จัดการที่เฮา
เอาสิวะ
โอ้สิโอนเงินไปเวียงงานได้ได้
มันก็ตายไปแต่ให้
มาเอา ทำมาคุ้มเฮ็ดมันแดดได้เฮานี่
เออ
นะจังน้อยเขาลงท้องมาที่
แดดได้
งานนี้เงินด่วนๆได้งาน
โทรศัพท์ไปโทรศัพท์ไปแค่
อืมอืม
ว่าแล้ว บ่แล้ว
ไป น้ำมัน มามีคนอยู่เพื่อน
ยังหาโมง
ห้าโมงฮอดจักโมงอ่ะ
หาห้าหก
เดินไหน
เดือนหนึ่งกับเดือนสาม
โอ้ โดยโดยเดี๋ยว สิแซดใส่เรืออันนึง
ใช่ครับ
มันไปซื้ออาหารในวาสิน
แซ่บเนาะเด้อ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 ดึกดึก
จบมาเนี่ย ลึกหลายเนาะ
โอ้คือมันน่ารับใช่เว้ย
จัดสุดใหญ่ เขากระเบิด
อยู่บ้านอยู่บ้าน
งัวหน่อยลอยฝ่าเกือกต้มเพิ่นว่าเนาะ
เบิดได้สมอง
อ่ะเบิ่งผลงานมื้อนี้ ขุดเสาเฮือน อ่ะบ่ว่าหยังหลายเนาะพอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ บ๊ายบายบ๊ายบายได้เท่า
มาบ๊ายบาย
เออ